นอนจนเพิ่งตื่น ฉันไม่มีเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่เป็นไรฉันเพิ่งมาถึง บริกรเสิร์ฟอาหาร ได้ยินว่าคุณลินคนนี้ เพิ่งกลับจากเรียนต่างประเทศ ยังคงเป็นนักเรียนชั้นนำด้านการออกแบบเครื่องประดับ
ฉันเป็นนักเรียนที่มีความสำเร็จสูง แค่เรียนไม่ดีไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัยในประเทศ นั่นเป็นเหตุผลที่แม่ของฉันบังคับให้ไปต่างประเทศ
คุณลินถ่อมตัวเกินไป งานอดิเรกคืออะไร
แล้วฉันล่ะ งานอดิเรกที่ใหญ่ที่สุด แค่ดูหนุ่มหล่อ โดยเฉพาะคนที่รักการออกกำลังกาย เอ็นเนื้อ ผู้ชายที่มีกล้ามเนื้อ ดังนั้นทันทีที่ฉันมีเวลาไปที่ไนท์คลับ สั่งหนุ่มหล่อ นาย จี ฉันคิดว่าคุณดูดีมาก รูปนี้ ฉันฝึกซ้อมได้ดีมาก ฉันไม่รู้ นี่คือต้นฉบับหรือไม่ เฮ้ฉันขอโทษ คุณชี้ให้ฉัน เมื่อมันเห็นกล้ามเนื้อของผู้ชาย มันควบคุมไม่ได้ แต่จริงๆแล้วคุณชี้กล้ามหน้าอกของคุณดีมาก
กรุณาใช้อย่างช้าๆ
เฮ้ผมของฉัน
คุณต้องการให้ฉันใส่ให้คุณไหม
ไม่รบกวนคุณชี นาย ฉันแค่ทั้งวัน รู้แค่กินดื่มและสนุกสนาน ปลาเค็มขี้เกียจ ดีและสง่างามเหมือนคุณ ความสามารถของฉันไม่คู่ควร เราจะกลับไปที่บ้านแต่ละหลัง แยกย้ายกันไป นั่นเป็นการตัดสินใจที่น่าพอใจ ฉันต้องไปก่อน
เดี๋ยวนะ
มีอะไรอีกไหม
ฉันคิดว่าคุณลินเป็นคนดี เป็นคนที่ฉันต้องการ ถ้าคุณลิน ถ้าคุณคิดว่าฉันก็ดีเหมือนกัน งั้นไปรับใบรับรองกันเถอะ
นาย อย่าล้อเล่นนะ
ฉันไม่ได้ล้อเล่น ฉันจริงจัง
ไม่ใช่ ทำไมไม่เล่นไพ่ตามสามัญสำนึก
ฉันนำเอกสารทั้งหมดมาด้วย สามารถไปที่สำนักกิจการพลเรือนได้โดยตรง
ไม่ใช่ ฉันชอบไปไนท์คลับ ฉันมักจะสั่งนางแบบชาย อาจจะไม่กลับบ้านตอนกลางคืน คุณไม่รังเกียจ
ผู้หญิงคนนี้งานอดิเรกบางอย่างเป็นเรื่องปกติ ตราบใดที่คุณไม่ทำธุรกิจล่าช้า
นาย ชี วันนี้เราพบกันครั้งแรก คุณกังวลเกินไปหรือเปล่า ไม่ติดต่ออีกต่อไป
พูดถูก
เฮ
ฉันจะให้คุณลิน บันทึกข้อมูลติดต่อของฉัน เมื่อคุณลินคิดเรื่องนี้ติดต่อฉันอีกครั้ง
ใช่ฉันต้องไปก่อน ชีมักจะกลายเป็นคนบ้าแต่งงาน
จิทั้งหมดคงไม่คิดจริงๆแต่งงานกับคุณลิน
ยังไงก็แต่งงานกันหมด และกับคนที่ผิดพลาด หาคนที่จริงใจจะดีกว่า